ทักษิณฟาดพิธีกรช่องดัง บอกถือหุ้นไฟเซอร์ ท้าให้เช็ค ถ้าไม่เจอให้เอาโกเต็กเมียปิดปาก วันที่ 13 กรกฎาคม 64 นายทักษิณชินวัตรมีการพูดคุยในรายการ CARETalk CARE Clubhouse หัวข้อล็อกดาวน์แล้วยังไงต่อ โดยเริ่มต้นกล่าวถึงมาตรการกึ่งล็อกดาวน์ของรัฐบาลในครั้งนี้ว่าการล็อกดาวน์แต่ละครั้งจะต้องมีคนเจ็บ ไม่สามารถทำมาหากินได้ ซึ่งเจ็บแล้วมันต้องจบ แต่ครั้งนี้ดูแล้วยังไงก็ไม่จบ เพราะไม่มีวัคซีนดีๆ นอกจากนี้นายทักษิณยังกล่าวในตอนหนึ่งถึงกระแสข่าวลือที่ว่าตัวเองนั้นมีหุ้นในบริษัทไฟเซอร์ ฉะนั้นการที่ซื้อวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาทำให้นายทักษิณรวยเละ อดไม่ได้ที่จะพูดถึงช่องบลูสกายไม่รู้เอาควายที่ไหนมาเป็นพิธีกร บอกว่าผมมีหุ้นในไฟเซอร์ผ่านเทมาเส็กเหมือนสมัยก่อนที่มีข่าวว่าผมมีหุ้นอยู่ในปตท.ฉะนั้นท้าให้ไปหาเลย ถ้าเจอมีหุ้นในไฟเซอร์ เทมาเส็กและปตท.ผมให้เลยหุ้นละล้าน ถ้าไม่มีหาไม่เจอให้เอาโกเต็กเมียปิดปากแทนแมสละกัน มันแย่จริงๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ